สวัสดีครับ วันนี้ StockNova จะพาคุณไปทำความรู้จักกับบริษัทที่กำลังจะก้าวข้ามขีดจำกัดของการแพทย์แผนปัจจุบัน นั่นคือ Sana Biotechnology บริษัทไบโอเทคที่มีวิสัยทัศน์ที่กล้าหาญในการใช้เซลล์ที่ได้รับการปรับแต่งพันธุกรรมให้เป็นยา Sana ไม่ได้เป็นเพียงแค่พัฒนาการรักษาใหม่ๆ แต่กำลังพยายามกำหนดนิยามใหม่ว่าการรักษาคืออะไร และนี่คือเรื่องราวของเขาครับ มาดูกันที่จุดเริ่มต้นกันเลยดีกว่า Sana Biotechnology ก่อตั้งขึ้นในปี 2018 ที่เมืองซีแอตเทิลสหรัฐอเมริกา โดยทีมผู้บริหารระดับ Dream Team ซึ่งมีประสบการณ์โชกโชนในการบุกเบิกเทคโนโลยีการบำบัดด้วยเซลล์ รากฐานของ Sana ผู้นำของ Sana หลายท่าน รวมถึงดรสตีเฟน ดีอาร์ CEO และฮันส์บิชอปต่างก็เป็นผู้บริหารคนสำคัญจาก Juno Therapeutics ซึ่งเป็นผู้บุกเบิกการบำบัดด้วยเซลล์ T เซลล์เพื่อรักษามะเร็งเม็ดเลือด การสนับสนุนครั้งประวัติศาสตร์ ความเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์แข็งแกร่งมาก จนก่อนที่ Sana จะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ในปี 2021 Sana สามารถระดมทุนส่วนตัวได้มากกว่า 700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นหนึ่งในการระดมทุนเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการไบโอเทค นี่แสดงให้เห็นว่าโลกกำลังมองเห็นศักยภาพที่ Sana กำลังจะสร้างขึ้น วิสัยทัศน์ของ Sana ชัดเจน และมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ คือการแก้ไขโรคที่ต้นตอในระดับเซลล์ โดยมี 3 เสาหลักที่ขับเคลื่อน Sana 1. การซ่อมแซมและควบคุมยีน Sana ต้องการเครื่องมือที่แม่นยำเพื่อแก้ไขข้อบกพร่องทางพันธุกรรมในเซลล์ใด ๆ ของร่างกาย 2. การแทนที่เซลล์ที่เสียหาย Sana ต้องการเทคโนโลยีที่จะสร้างและปลูกถ่ายเซลล์ที่หายไป เช่น เซลล์ที่ผลิตอินซูลิน หรือเซลล์สมอง 3. การทำลายอุปสรรคในการเข้าถึง Sana มุ่งมั่นที่จะทำให้การรักษาด้วยเซลล์มีราคาถูกลง และเข้าถึงได้สำหรับผู้ป่วยทุกคนทั่วโลก การแก้ปัญหาคอขวดของการบำบัดด้วยเซลล์ ปัจจุบันการบำบัดด้วยเซลล์ที่มีอยู่ยังติดอยู่กับคอขวด 2 ประการ การใช้เซลล์ของผู้ป่วยเอง เช่น CAR-T ในปัจจุบันมีประสิทธิภาพแต่มีต้นทุนสูงมาก ต้องมีการเก็บเซลล์ จัดส่งไปยังโรงงาน ปรับแต่ง นำกลับมาฉีด ทำให้กระบวนการนี้ใช้เวลาหลายสัปดาห์ ซึ่งผู้ป่วยวิกฤตอาจรอไม่ได้ การใช้เซลล์จากผู้บริจาคสามารถผลิตได้ในปริมาณมาก เป็นยาพร้อมใช้ แต่ปัญหาคือร่างกายผู้ป่วยจะปฏิเสธเซลล์ผู้บริจาคทันทีทำให้ต้องให้ยากดภูมิคุ้มกันที่มีผลข้างเคียงร้ายแรงตลอดชีวิต Sana กำลังทำลายกำแพงนี้ด้วยการสร้างเซลล์บำบัดที่พร้อมใช้ และซ่อนตัวจากภูมิคุ้มกันได้ด้วย 2 แพลตฟอร์มหลักของ Sana 1. Hypoimmune HIP The Invisible Cell นี่คือจุดแตกต่างที่สำคัญที่สุดของ Sana HIP คือเทคนิคการวิศวกรรมยีนที่ซับซ้อน เพื่อทำให้เซลล์บำบัดมองไม่เห็นต่อระบบภูมิคุ้มกันของผู้รับ โดยมีการปรับแต่งหลัก 2 อย่าง 1. ลบตัวตน ทำการลบยีนที่เข้ารหัสโปรตีนที่ทำหน้าที่เป็นป้ายชื่อ ที่ระบบภูมิคุ้มกันใช้ระบุเซลล์แปลกปลอมออกไป 2. การสวมเสื้อคลุม Sana เพิ่มการแสดงออกของยีนที่ทำหน้าที่เป็นสัญญาณผ่อนปรน เช่น CD47 ซึ่งจะไปยับยั้งเซลล์นักฆ่าโดยกำเนิด และเซลล์ T ไม่ให้โจมตีเซลล์ของเรา ผลลัพธ์คือเราสามารถใช้เซลล์ Allogeneic ที่ผลิตในปริมาณมาก และสามารถปลูกถ่ายหรือฉีดเข้าไปในผู้ป่วยหลายรายได้อย่างปลอดภัย โดยไม่ต้องพึ่งยากดภูมิคุ้มกัน Sana กำลังนำ HIP ไปใช้ในการบำบัดที่ปฏิวัติวงการในหลายโรค เบาหวานประเภทที่ 1 UP421 นี่คือเซลล์เกาะเล็กในตับอ่อนจากผู้บริจาคที่ปรับปรุงด้วย HIP ปัจจุบันอยู่ในการศึกษาทางคลินิกระยะที่ 1 ข้อมูลล่าสุดแสดงให้เห็นว่าเซลล์ที่ปลูกถ่ายสามารถรอดชีวิตได้อย่างสมบูรณ์ และผลิตอินซูลินได้อย่างต่อเนื่อง แม้จะไม่มีการให้ยากดภูมิคุ้มกัน นี่คือหลักฐานแรก ๆ ในมนุษย์ที่ยืนยันว่า HIP สามารถทำงานได้จริง และกำลังเปลี่ยนความหวังให้กลายเป็นความจริงสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน SC451 เป็นเวอร์ชั่นที่มีความสามารถในการขยายขนาดการผลิตที่สูงกว่า เพราะสร้างจากสเต็มเซลล์ที่ควบคุมพันธุกรรม คาดว่าจะยื่นเรื่องเพื่อเริ่มการศึกษาทางคลินิกได้ในอนาคต โรคภูมิแพ้ตนเอง SC291 เรานำเซลล์ CAR-T แบบ Allogeneic ที่มี HIP ไปใช้ในการรักษาโรคภูมิแพ้ตนเองที่รุนแรง เช่น โรค SLE โดยมีเป้าหมายเพื่อรีเซ็ตหรือกำจัดเซลล์ B ที่ผิดปกติ ซึ่งเป็นต้นเหตุของโรค นี่คือการขยายขอบเขตของ CAR-T จากมะเร็งสู่โรคภูมิต้านทานผิดปกติ 2. แพลตฟอร์ม In Vivo Engineering On Demand Gene Delivery เทคโนโลยีที่ 2 ของ Sana มองไปถึงอนาคตที่ไกลกว่านั้น นั่นคือการสร้างโรงงานผลิตยาภายในร่างกายของผู้ป่วยเอง ความท้าทาย การนำส่งสารพันธุกรรมที่ถูกต้องไปสู่เซลล์เป้าหมายในร่างกายโดยตรง เป็นความท้าทายที่ยากที่สุด Fusosome คือเทคโนโลยีการนำส่งของ Sana ที่ใช้โปรตีนหลอมรวม Fucogen ซึ่งทำหน้าที่เหมือนจรวดนำวิถีที่สามารถส่งชุดเครื่องมือปรับแต่งยีน เข้าไปในเซลล์เป้าหมายได้อย่างแม่นยำ เช่นเซลล์ T หรือเซลล์ตับ SG299 โปรแกรมนี้มีเป้าหมายที่น่าทึ่ง นั่นคือการฉีดเพียงครั้งเดียวเพื่อเปลี่ยนเซลล์ T ธรรมดาของผู้ป่วย ให้กลายเป็น CAR-T Fighter ที่ต่อสู้กับมะเร็ง ภายในร่างกายผู้ป่วยเอง สิ่งนี้จะกำจัดความจำเป็นในการผลิตภายนอก และทำให้การรักษาด้วย CAR-T เข้าถึงได้ง่าย เหมือนการให้ยาฉีดทั่วไป มาต่อกันที่กลยุทธ์การเติบโตและความท้าทาย การจัดลำดับความสำคัญ Sana ตระหนักดีว่าการพัฒนาเทคโนโลยีระดับนี้ ต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมหาศาล ดังนั้นจึงใช้กลยุทธ์ในการจัดลำดับความสำคัญของผลิตภัณฑ์ ที่ให้ผลลัพธ์ทางคลินิกที่ชัดเจน เช่น การทุ่มเททรัพยากรให้กับแพลตฟอร์ม HIP และโปรแกรมเบาหวานประเภทที่ 1 ซึ่งกำลังแสดงสัญญาณความสำเร็จที่น่าตื่นเต้นที่สุด ความแข็งแกร่งทางการเงิน แม้จะอยู่ในช่วง R&D ที่ต้องมีการใช้จ่ายสูง แต่การระดมทุนที่แข็งแกร่งทำให้ Sana มีเสถียรภาพทางการเงินที่จำเป็นต่อการขับเคลื่อนโครงการที่สำคัญที่สุดของ Sana ไปสู่ช่วงปลายของการพัฒนา การผลิตเชิงพาณิชย์ Sana กำลังสร้างโรงงานผลิต GMP ที่ทันสมัยในบอเทล วอชิงตัน เพื่อรองรับการผลิตเซลล์บำบัด HIP ในระดับเชิงพาณิชย์ในอนาคต ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการควบคุมคุณภาพและต้นทุน การแข่งขัน Sana อยู่ในตลาดที่มีการแข่งขันสูงกับบริษัทชั้นนำด้านยีนและเซลล์บำบัด แต่การเป็นเจ้าของเทคโนโลยี HIP และ Fusosome ที่เป็นกรรมสิทธิ์ทำให้ Sana มีข้อได้เปรียบทางเทคโนโลยีที่ไม่มีใครเหมือนในการก้าวไปสู่การรักษาแบบ Allogeneic และ In Vivo ข่าวสำคัญในช่วงนี้ที่เกี่ยวข้องกับ Sana Biotech หุ้น Sana Biotech หรือ SANA ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 20%หลังจากที่เอริก แจ็กสัน นักลงทุนจาก EMJ Capital ยกย่องว่าบริษัทมีศักยภาพที่จะเป็นหุ้นให้ผลตอบแทน 100 เท่า ความก้าวหน้าทางการแพทย์ จุดที่น่าสนใจที่สุดคือการค้นพบความสำเร็จในการรักษาโรคเบาหวานประเภทที่ 1 โดยผู้ป่วยรายหนึ่งสามารถผลิตอินซูลินได้หลังจากการฉีดเพียงครั้งเดียว โดยไม่จำเป็นต้องใช้ยากดภูมิคุ้มกัน ซึ่งถือเป็นข้อพิสูจน์ในมนุษย์ครั้งแรกว่าเซลล์ hypoimmune ของ Sana สามารถทำงานได้ตามปกติ และหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับจากระบบภูมิคุ้มกันได้ CEO ของ Sana ระบุว่าความท้าทายที่เหลืออยู่มีเพียงเงินทุน ความปลอดภัย และขนาด ศักยภาพและมูลค่า แจ็คสันประเมินเส้นทางสู่มูลค่าบริษัท 100 พันล้านดอลลาร์ โดยคำนวณจากกรณีที่การรักษาของ Sana เข้าถึงผู้ป่วยเบาหวานประเภทที่ 1 ทั่วโลกเพียง 10%ในราคา 100,000 ดอลลาร์ต่อราย ซึ่งจะสร้างรายได้ 90 พันล้านดอลลาร์ สถานะทางการเงินของ Sana บริษัทมีเงินสดประมาณ 143 ล้านดอลลาร์ หลังจากการระดมทุนในเดือนสิงหาคม ซึ่งเพียงพอสำหรับการดำเนินงานไปจนถึงปี 2026 ปัจจัยอื่นๆ มีการขาย short หุ้น Sana อยู่ในระดับสูง ประมาณ 20%ของหุ้นที่หมุนเวียน ซึ่งอาจนำไปสู่แรงหนุนขาขึ้นเพิ่มเติม หากมีการเข้าซื้อคืน มาถึงบทสรุปอนาคตที่สร้างสรรค์ได้ของ Sana Biotechnology กำลังท้าทายสิ่งที่เคยถูกมองว่าเป็นไปไม่ได้ในอดีต การแทนที่อวัยวะที่ถูกทำลาย หรือการรักษาด้วยเซลล์ โดยปราศจากยากดภูมิคุ้มกัน เป็นเพียงความฝัน แต่ด้วยวิศวกรรมเซลล์และยีนที่ Sana กำลังพัฒนา ความฝันเหล่านั้นกำลังกลายเป็นความจริง Sana ไม่ได้มองหาแค่การรักษาที่ดีกว่าเดิม แต่ Sana กำลังมองหาวิธีการรักษาที่เด็ดขาดสำหรับโรคเรื้อรังที่บั่นทอนชีวิตผู้คนนับล้าน Sana เชื่อว่าอนาคตของการแพทย์คือเซลล์ที่มีชีวิตที่ได้รับการออกแบบอย่างชาญฉลาด และ Sana Biotech มุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำในการสร้างอนาคตนั้น เพื่อให้ความเป็นไปได้เปลี่ยนไปตลอดกาลสำหรับผู้ป่วยทั่วโลก คุณคิดเห็นยังไง คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ อย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตาม StockNova และพบกันใหม่ในตอนถัดไปครับ คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดนี้จัดทำขึ้นเพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน และนักลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจ